ด้านข้างนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซึ่งมากับชุดแต่งไวอยู่แล้วค่ะ ทรงสวยไปเลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เท่ๆเลยนะคะ พร้อมกับรูปเจ้ากระทิงดุค่ะ นี่เลยเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยนะคะ เสริมหล่อค่ะ กับแผ่นปิดท้ายฟอร์ดค่ะ แอร์แบ็กจัดไปเลย เจ็ด ใบค่ะ สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุ้งหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถ Wildtrak ค่ะ คันนี้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าแต่งเต็มลำมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมทีละจุดเลยนะคะ ว่าคันนี้เสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ โดยเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะทำเป็นสีดำด้านตัดดำเงานั่นเองค่ะ ไฟสามจุดใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับครอบไฟหน้านะคะ ซึ่งดวงตาไฟหน้านะคะ เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ด้วยนะคะ ก็คือสามารถปรับความสว่างลำแสงนะคะ ได้เองออโต้เลยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นชุดแต่งวายค่ะ ปกติคางตรงกลางนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์แต่ว่าคันนี้นะคะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ เป็นวัสดุอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่มาแปะประกบเข้าไปนะคะ ต้องบอกเลยว่าสเกลแบบรถแรปเตอร์เลยนะคะ ดูดีมีสไตล์มากๆค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนั่นเองค่ะ โดยทำเป็น two-tone สองสีนะคะ ก็คือสีดำด้านแต่กับสีดำเงานะคะ พร้อมกับรูปกระทิงแบบนี้นะคะ เท่มากๆเลยนะคะ ปกติจะเห็นแต่ตัวแรดกับตัวม้านะคะ คันนี้เห็นเป็นกระทิงเลยนะคะ ด้านข้างนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซึ่งมากับชุดแต่งไวอยู่แล้วค่ะ ทรงสวยไปเลยนะคะ แกะสเกลมาจากแรปเตอร์เลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เท่ๆเลยนะคะ กับออฟเซ็ตลบ ยี่สิบสี่ ค่ะ หน้าแม็กเนี่ยจะมีความหุบลึกเข้าไปนะคะ เป็นสีดำเงาปัดขลิบสีเงินนะคะ คู่กับยางโตโยต้าตัวหนังสือขาวแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นยางบางๆนะคะ เพื่อที่จะได้ดูเท่แล้วก็ดูลุยด้วยนะคะ กับซีรีส์เบอร์ยาง สองห้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้ด้วยนะคะ เป็นของสีแดงสดใสแบบนี้เลยนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางค่ะ ที่สำคัญแข็งแรงทนทานด้วยนะคะ ด้านนี้ก็ไม่ลืมเก็บรายละเอียดนะคะ กับกันโคลนนั่นเองค่ะ เป็นของ เอ อาร์ บี ค่ะ นี่เลยตัวหนังสือแดงๆแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นบันไดข้างของ Hamer นั่นเองค่ะ มีโลโก้รูปตัว H แบบนี้นะคะ ดีไซน์แบบสวยๆเลยนะคะ พร้อมกับรูปเจ้ากระทิงดุค่ะ นี่เลยเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยนะคะ เข้ากันกับสกู๊ปด้านหน้าเลยนะคะ ตั้งใจออกแบบที่สุดเลยค่ะ เซ็ตครอบดำก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรองมือจับกันสาดข้าง ส่วนราวหลังคาเขามีมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วค่ะ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ roll bar นะคะ ใส่เป็นของ Hamer ค่ะ รุ่น Warrior นั่นเองนะคะ รุ่นท็อปของเขาเลยพรีเมียมแล้วก็ไฮโซมากๆนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ รวมถึงไฟสองหลังซ้ายขวามีมาให้ครบเลยค่ะ ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เสริมหล่อค่ะ กับแผ่นปิดท้าย Ford ค่ะ background นะคะ สีดำด้านตัวหนังสือ Ford เอาเป็นสีเงานั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนท้ายของ Hamer ค่ะ รุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ นะคะ ห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงแบบนี้ใส่ให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์นะคะ ไฟส่องหลังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ส่วนรุ่น Wildtrak ขับสี่เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์ถอยหลังอยู่แล้วนะคะ เรา built-in เข้ากันชนท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพามาชมด้านในตัวรถนิดนึงนะคะ กับ Wildtrak คันนี้ค่ะ เปิดประตูมาดูกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินได้สีส้มแบบนี้ค่ะเฟี้ยวฟ้าวมากๆเลยนะคะ เท่ไปเลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยล็อกความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ พร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือล็อกความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองค่ะ ปุ่ม Start นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอกราฟิกดีไซน์นะคะ ขนาด แปด นิ้วค่ะ สวยมากเลยนะคะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ค่ะ ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเลยนะคะ อัตราเร่งนะคะดีมากๆเลย สองร้อยสิบ แรงม้าเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo ดีเซลนั่นเองค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามีให้ครบนะคะ พร้อมกับปุ่มปรับโหมด ขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อนะคะ บิดหมุนใช้งานง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะคะ แอร์แบ็กจัดไปเลย เจ็ด ใบค่ะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้แต่ออกมาดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะคะ ที่เน้นเป็นสีดำแนวดุๆแบบนี้นะคะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ใส่ลงไปลงตัวมากเลยนะคะ roll bar กันชนท้ายนะคะ ที่จัดเต็มไปเลยนะคะทำให้ทุกสัดส่วนของรถคันนี้นะคะคอนเซปต์สีดำตัดเทานะคะ ตัดเทาด้วยลวดลายสติกเกอร์นะคะ แล้วก็นอกนั้นเน้นเป็นโทนดำทั้งหมดนะคะทำให้รถดูสุขุมนุ่มลึกมากๆเลยนะคะ ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ เราใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล ที Sport Wildtrak นะคะ รุ่น Wildtrak นะคะ จะมีทั้งหมด หก สีด้วยกันนะคะ สีดำ สีเทา สีบรอนซ์นะคะ แล้วก็สีส้ม สีเหลือง สีขาวมุกเพิ่ม หมื่น นั่นเองค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามนุ้งหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ ยินดีคำปรึกษาค่ะ ถ้าชอบนะ อย่าลืมกด subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหล่อๆ ดูรถหล่อๆ แบบนี้นะคะ หรือว่าไปติดตามหนิงนะคะ ที่ Facebook Fanpage ฟอร์ด นุ้งหนิงค่ะ อัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะคะ หรือว่าโทรมานะคะ เซฟเบอร์อะไรขึ้นค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ